คุณแม่เนี่ยเป็นวัยทอง แล้วก่อนหน้านี้คือแบบเครียดกันมาก เราเนี่ยรับอารมณ์ตรงนี้เรารับมือตรงนี้ไม่ไหวจริงๆ
คือคุณแม่เป็นวัยทองเหมือนกัน ประมาณ 50 50 กว่าเนี่ยทุกคนไม่สามารถเลี่ยงได้จริงๆนะคะ
ใช่
ในเรื่องของปัญหาวัยทองบอ
ค่ะ
ทุกคนจะต้องเจอค่ะ
กว่า
เพราะว่ามันเป็นโรคที่มาพร้อมอายุ
ทุก
บางทีเราไม่รู้ตัวเนาะอาการแบบก็บอกเรา
ใช่ค่ะคนรอบข้างสังเกตเหมือนเราเจออะไรเราก็เหวี่ยงเราก็หงุดหงิดไปหมดอย่าง
ค่ะ
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เราจะรับมือกับมันได้ โดยการที่เราดูแลสุขภาพ แล้วก็มีโอกาสในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแล แล้วก็ลดผลข้างเคียงของวัยทองได้ด้วย
แล้วก็พอได้มาเจอสินค้าตัวนี้คือแบบมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ตัวเองมากๆดูจากสารสกัดแล้วมั่นใจมากว่าตัวเนี้ยแก้ปัญหาตรงจุดนี้ให้เราได้
ก่อนหน้านี้คือหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้คุณแม่เนี่ยเยอะมากแต่จะขอบอกเลยว่า กลัว แล้วทีเนี้ยยิ่งไปบอกว่าเนี่ยเป็นหมอของโรงพยาบาลยันฮีทำตัวนี้มาเรารู้สึกว่าปลอดภัยกับเรามาก
ตัวนี้เนาะก็จะช่วยได้เนาะเพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่านอกจากเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วก็จะมีวิตามินต่างๆที่เข้าไปช่วยบำรุงทำให้เขาเรียกว่าเหมือนฮอร์โมนเราคงที่แล้ว
ค่ะ ช่วยได้ดีเลย ค่ะ
ค่ะ
ก็บำรุงสุขภาพร่างกายของเราด้วย
ใช้
ไว้ใจได้เลยค่ะ เพราะชื่อยันฮีการันตีอยู่แล้ว 37 ปีของโรงพยาบาลเพื่อสุขภาพและความงาม